นอนบ้านพี่กรณ์หนึ่งวัน
พอมาถึงปุ๊บก็มีคนมาต้อนรับเลย และนี่คือห้องนอนของเราในคืนนี้อาหารมื้อแรกที่บ้านพี่กรณ์ส้มตำนัวนัวๆแม่
โอเค คุยแซ่บสำเนียงหนูเริ่มได้ยัง
มาแล้วน้องเมย์ หลังจากโซยส้มตำเสร็จก็มาอาบน้ำกันต่อนี่มีแอบใช้น้องเกปปี้ด้วย แต่งหน้าท่ามกลางบรรยากาศแบบธรรมชาติทำให้นึกถึงบ้านที่ต่างจังหวัดสุด
Cushion ของ Lovepotion นะคะจะบอกว่าใช้ดีมาก วันนี้จะไม่ได้แต่งอะไรเยอะมาก ที่ปัดคิ้วของเคสคือดี
ๆ ใช้ lip oil เบอร์ศูนย์ศูนย์กันหน่อย
มะม่วงกวนนะคะ จากคุณย่า อืม อร่อย
มะม่วงกวน
บนใบไม้
ไม่เคยเห็นปลั๊กสามตาแบบนี้มานานมาก บรรยากาศฝนตกที่ต่างจังหวัดคือฟินมาก แล้วทุกคนดูไอ้ตัวนี้มันกัดเมย์ไม่หยุดเลย จนพี่กรณ์เรียกไปลงโทษ พอลงโทษเสร็จมันก็มากัดอีกรอบหนึ่ง ไม่พอมันยังกัดพี่แคทอีก
หนูนอนได้
มาบ้านพี่กรณ์รอบนี้เหมือนได้กลับบ้านตัวเองที่ต่างจังหวัดเหมือนกันเลยทุกคน
เฮ้ยทำไมล่ะของฝากเฮ้ยขอบคุณนะคะ ทำเป็นเสื้อจิ๋ว
พี่แคทเก็บจากต้นให้กินเลย เอาจริง ๆ ก็ไม่ได้เปรี้ยวมากนะทุกคน ชิวๆ
กลับบ้าน
โอเค วอล์กวันนี้ไปละ บาย